เรามาในฐานะรองแชมป์เก่า เจ้าปืนยาวขนาดใหญ่ผู้ใฝ่คุณธรรมอย่างอาร์เซนอลเปิดประตูเมืองอย่างอมิเรตสเตเดียมรับทีมเยือนที่ทะลุหลุดมาจากป่าอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์พลทหารแชมป์ใหม่ในรายการคอมมูนิตี้ชิลด์หมาดๆอย่างพลทัพปืนโต น่าจะกำลังฮึกเหิมและมั่นใจเพิ่มขึ้นอีกเป็นกอง เมื่อเปิดหัวปีด้วยการมีแชมป์ติดมือมาอวดแฟนๆตั้งแต่ไก่โฮ หลังเอาชนะทีมสุดตึงอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้มาได้ ในรายการการแข่งขันอย่างเป็นทางการรายการแรกในฤดูกาลนี้ ปีที่แล้วพลาดแชมป์ไปแบบอยากกระโดดเอาสันมือฟาดลงไปที่กลางหลังผู้หญิงที่เรียกว่าเมียหลวงไปแรงๆสักหนึ่งป้าบข้อหาพรากแชมป์พรากถ้วยออกไปในช่วงท้ายโค้งก่อนลงจอดแบบรอฟรี ปีนี้ตั้งใจจะแลนสไลด์เอาแชมป์ให้ได้ตั้งแต่เหยียบสนามหญ้าก็ต้องเริ่มลุ้นกันว่าพวกเขาจะเขย่าได้แรงขนาดไหน ตั้งแต่นัดแรกในบ้านของตัวเองนี่เลย ฝั่งทีมเยือนได้โอกาสเข้ามายืนตรงจุดนี้ด้วยความกระสือกระสนหนีตุยจนอยู่รอดในช่วงท้ายของการแข่งขัน ได้ฟาดฟันออกสื่อต่อในลีกรายการใหญ่ของประเทศ Nottingham Forest เลยขอกำลังใจส่งเสียงไปถึงสวให้มึงพอสักทีเถอะไอหอกชำรุดว่าไปนั่น ได้หายใจในลีกเดิมต่อแบบนี้ มันก็ต้องมีดีมีเติมมีเสริมปล่อย เพื่อวันที่ดีกว่ากันมั่งละนัดนี้แม้เป็นงานหยาบ แต่เชื่อว่าพวกเขาบ่ยั่นต่ออุปสรรคตรงหน้าเป็นแน่แท้ Head to Head เจอกันมาก็ใช่ว่าจะขี้เร เด็กดอยอย่าง Nottingham Forest เอาชนะได้ 4 ครั้ง เสมอ 3 และแพ้ไป 9 มองกันไปยาวๆก็พอเอาชนะได้บ้างนะ เจอกันมา 5 นัดหลัง แม้พังทีจะเจ็บมาเยอะ แต่ล่าสุดก็พิชิตชัยมาได้ด้วยสกอร์ 1-0 นะขอบอก แต่แม้ว่าจะทำดีแค่ไหน บวกกับฟอร์มโดยรวมแล้วอาจจะมองดูว่าไม่ค่อยต่างกันกับเจ้าบ้าน แต่งานนี้คงไม่กล้าหักหานน้ำใจใคร เพื่อบอกว่าจะมีเหตุการณ์คาบ้านเกิดขึ้นเป็นแน่แท้ จากการเสริมทัพปรับทีมก็คงจะพอมองเห็นภาพโดยรวม ว่าอาร์เซนอลเขาขยับขยายขนาดปืนออกไปมากมายขนาดไหน เสริมเข้ามาอย่างกับหาเสียงตั้งรัฐบาลขนาดนี้ ถ้าพลาดท่าแพ้ขึ้นมาละหาชิปไม่เจอแน่นอนสำหรับแฟนๆไอ้ปืนโต แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ในโลกของฟุตบอล เนื่องโดยทีมรองบอลนัดนี้อย่างคนป่าฟอเรสก็มีการเสริมทัพเสริมทีมเสริมแกร่งกันอยู่พอสมควรเขี้ยวเล็บก็ยังพอมี หากเล่นดีๆไม่มีเหวอเป๋กลัว ก็น่าจะพอสร้างความเดือดร้อนให้เจ้าบ้านได้อยู่เหมือนกันนะใครจะรู้ เอาเป็นว่ารักใครเชียร์ใคร ก็ขอให้สมปรารถนาละกันครับพี่ๆ